แบบวิธีการ
ไม่มี
ที่จะไป
วิธีกรรมอะไร
ไม่ต้องไป
ถ้าถามพูดถึงกรรมอะไรในอดีตก็ไม่มีประโยชน์ ปัจจุบันเท่านั้น เดี๋ยวนี้เท่านั้นวินาทีเนี่ยเดินตั้งแต่เข้ามานี่ก็อดีตไปเรื่อยๆละปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แล้วก็จะดูพลังงานทุกส่วนในบ้าน จะดูพลังงานทุกส่วนที่มันอยู่ในบ้านเรา
ปัญหาที่รู้ตัวเองคือมันหาความสุขไม่ได้แค่นั้นแหละ สวัสดีค่ะ ลูกสาวฮะ
อืม
ปิ๊กมัน หวัดดียัง
การหาความสุขมันคือการใช้ความคิดใช่ไหมครับพี่คุณหมอ มันคือการคิดหาความสุขใช่ไหม
คือเราจิตสัมผัสมันยังไม่ได้เลยฮะ คือถามว่าคิด
มันเหมือนเขากำลังคิดหาความสุขใช่ไหมครับ
เขามองหาด้วยเขามองหาความสุขแล้วถามว่าเขาก็ถามตัวเองว่าทำไมเขาไม่มีความสุข
มันไม่ใช่มองหาด้วยคิดด้วย ความสุขจากความคิด
เพราะว่าเขาคิดว่าความสุขที่ผ่านมา มันเคยมีความสุข ทำอะไรก็มีความสุขแต่มันเป็นอันนั้นมันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วเป็นความสุขแบบโลกียะมันไม่ใช่ความสุขวิมุตติสุขทางข้างในมันต้องเข้าถึงวิมุตติสุขจริงๆ
จริง จริงจริง
วิมุตติสุขความสุขที่ไม่มีสมมุติ
ที่มันแต่ก่อนก็ไปวัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเรานั่งสมาธิได้เราสวดมนต์ได้เราอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่า
อืม มันยุคนี้เขาไม่ค่อยมีละยุคนี้เขาเอาตรงๆเลย มันช้าเดี๋ยวเรานั่งสมาธิ เดี๋ยวเราก็ไปฟุ้งซ่านอีก
อ่า
เออ
ผมหลับตาไม่ได้เลยฟุ้งซ่านตลอดเลย
เพราะไม่ได้ <laughs> ไปนั่งสมาธิเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านอีก ไม่ได้ เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันสังเกตความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกชีวิตเรามีแค่ไหนรู้ไหมแค่หนึ่งขณะหายใจเข้าก็หนึ่งขณะหายใจออกก็หนึ่งขณะชีวิตเรามีแค่นั้นลองหนึ่งขณะที่หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็จบแล้ว แค่นั้นน่ะชีวิตเราไม่ได้มี รูปแบบไม่มีแพทเทิร์นไม่มีการเวลาไม่มีอะไรทั้งนั้นหนึ่งขณะที่รู้สึกตัวนั่นชีวิตละหนึ่งขณะที่รู้สึกตัวนั่นคือชีวิตละ แล้วเราบอกว่าชีวิตเราอ่ะ เป็นแบบนั้นแบบนั้นนั่นคือโลก
ความคิด
แต่ต่อไปนี้เราจะออกจากโลก ของสมมุติเข้าไปสู่โลกวิมุตติสุขข้างในของเราไปหาความเป็นวิมุตติสุขอย่างแท้จริง
หาก็คือรู้สึก
รู้สึกแล้วแหละ
ไม่ใช่เอาความคิดไปหานะพี่รู้สึกรู้สึกรู้สึก
ไม่ต้องหาสมองมันไม่มีประโยชน์อะไรละ ความสุขที่แท้จริงคือมาจากโซ
นั่นแหละมัน <laughs> คือเราตอนนี้เหมือนเราไม่รู้จักความสุขคืออะไรเลยอ่ะคือแบบ
เดี๋ยวเราไปเจอเองแหละเจอข้างในนั่นแหละแล้วมันก็จะเบ่งบานออกมาเหมือนดอกไม้ส่งกลิ่นหอมออกมาอย่าง
มัน
มันเหมือนเราหาไม่ถูกทางไหมครับคุณหมอ
เงี้ย อืม
คือก็
เราไปไม่ถูกทางมันก็ไม่เจอความสุขที่จริงอย่างภาวะคุณหมอผมเข้าใจนะเพราะผมก็เบื่อทุกวันเนี้ยเบื่อทุกอย่างไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่มีความสุขสักอย่าง แต่ เราก็ไม่ได้คิดมันก็นะอยู่กับหมาม่าก็เป็นไงคือทำอะไรเมื่อก่อนอ่ะสนุกไปเที่ยวสนุกไปโน่นไปนี่สนุกเดี๋ยวนี้ดูหนังยังดูไม่ได้เลยทีวีก็ดูได้ไม่จบเรื่อง หนังก็โดนมันดูแต่ของเก่าๆมันไม่มีความสุขกับสิ่งใดๆเลยมันเป็นหมดอะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปคิดมันเยอะแยะว่าทำไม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 
แต่หมอคิดไง
ใช่มันยิ่งคิดมันก็ยิ่งไปนี่คือภาวะ
ทำไมทำไมทำไม ไอ้คนนี้
คือ
ปกติของคน
ก็ไปคิด
มันเหมือนวนในอ่าง
แล้วมันก็วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
หมอเขาวนในอ่าง วนในหาอะไรเดิมๆนั่นแหละ เขาไม่เข้าไปถึงข้างในมัน
คือคุยกับคนอื่นก็เหมือนกับว่า
ทะลุ เข้าไปถึงข้างในนู่น
เรา เราไม่สามารถที่จะ คุยเล่นกับคนอื่นมันไม่เหมือนแต่ก่อนไงครับ
ไม่เป็นนั่นแหละมาก็ไม่คุยเล่นกับใครเพราะว่าเรื่องจิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคุยเล่นหมอกำลังเดินทางเข้าสู่จิตหมอจะไปคุยเล่นกับใครนั่นเรื่องของมายาหมอจบเรื่องมายาได้แล้ว ที่เราไปคุยเล่นกับคนโน้นคนนี้มันเรื่องของมายานี่ไม่เคยคุยเล่นกับใครเลย มายาเขาคุยกันเล่นเล่นได้แต่โลกวิมุตติเขาเอาแต่ความจริงหมอกำลังจะเดินทางเข้าสู่ความจริงอยู่กับจิตวิญญาณหมอต้องเข้าใจนะหมอไม่ผิดปกติหมอกำลังเริ่มปกติ
มันเหมือนจิตไฟจิตวิญญาณกำลังจะตื่น
กำลังจะตื่น
แต่ว่า
เจ้า
อัตตายังวนอยู่
อัตตายังไม่เข้าใจเรื่องจิตตื่นไง
โลก สมมุติยังไม่ยอมปล่อยแต่วิมุตติกำลังจะตื่นขึ้นมา
วิมุตติกำลังจะตื่น
แต่สมมุติก็ยังจับไอ้ความคิดอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมหยุดไม่ยอมรู้เท่าทันความคิดของเรา
นิ่งเท่าไหร่เราจะเห็นตัวเองมากขึ้นเราเห็นตัวเองเราก็อ่านตัวเองออกแล้วเราจะตื่นรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองเรามัวแต่คิดมัวแต่คิดมันไม่จริงน่ะมันไม่จริงน่ะเอ๊ะทำไมกูไม่พูดเล่นพูดหัวทำไมกูไม่สนุกมันไม่เอาแล้วแบบโลกนั้นน่ะแบบนั้นน่ะมันไม่เอาแล้วเดี๋ยววิมุตติสุขขึ้นเนี่ยมันจะเบ่งบานออกมาแล้ว
มันก็ไม่มีอะไร
ความสุขนี่ห่อหุ้มไว้ไม่ได้หรอกความจริงอ่ะที่มันยิ่งใหญ่อ่ะ
ที่เขาบอกว่าวิมุตติจริงๆแล้วมันก็พูดไม่ได้พอถึงสภาวะนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาได้
มันพูดไม่ได้ คำว่าวิไปถามพระสิวิมุตติเนี่ยมันแปลสมมุติมันก็ผิดแล้ว
คือรู้แต่ว่า ถ้าแบบ คือคิดเอาเองนะว่า
นั่นนะคิดอีก
ถ้าเกิดความสุขมันก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราสงบอันนี้คือแบบ
แล้วหมอเขาสงบนะหมอก็เข้าไปอีกนะเข้าไปสงบสุขนะสุขแล้วมันเบิกบานนะมันแค่สงบไม่ได้นะหมอได้สงบแล้วหมอต้องเข้าไปอีกเข้าไปลึกอีกเจอแหล่งของความสุขนะสงบสุขเบิกบานยิ่งใหญ่ มันต้องเป็นแบบนี้
คุณหมอเขา
มันจะ
คิด
สงบไม่ใช่สงบแล้วมันทำอะไรไม่ได้ เพราะมันมีความสุขแล้วความสุขเนี่ยไม่ให้กลิ่นมันหอมมากมันเหมือนมะม่วงที่มันสุกแล้วเนี่ยมันส่งกลิ่นสุกออกมาจนมันร่วงเปาะแมลงวันมากิน น่าเห็นไหมมันไม่สุขแท้สุขจนร่วงจนเบิกบานจนส่งกลิ่นออกไปอย่างนี้ละ แมลงวันก็เข้ามากินละอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกันพอเราสงบแล้วนิ่งแล้วสบายใจแล้ว พอสงบไปลึกๆในความสงบนั้นมันจะมีความสุขซ่อนอยู่เล็กๆพอเราไปแตะต้องความสุขเล็กๆความสุขเล็กๆมันก็จะโตขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นพอเรารู้สึก มีความสุขกับมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราอย่าไปห่อหุ้มมันไว้อู้ฉันมีความสุขจังเลยไม่ใช่อู้ฉันรักจังเลยไม่ใช่ โอ้โหมีความสุขเบิกบานอู้มีความรักกลายเป็นเลิฟยิ่งใหญ่ เป็นอย่างนี้เนี่ยผ่านมาหมดอ่ะ โอ้โหวันหนึ่งนะจะบอกให้
ในขณะที่คุณ <laughs>
รดน้ำต้นไม้อยู่ มันซื่อบื้อไปเลย ทำไมฉันรักวะทำไมฉันรักวะ โอ้ยคิดเลยนะฉันจะซื้อบ้านฉันมีตังค์ฉันจะซื้อบ้านหนูหาบ้านฉันจะสอนเรื่องความรัก มันก็ไม่ได้สักทีจนกระทั่งไปเฮ้ยอิสระ เฮ้ยสงบมันไปแต่ละขั้นละขั้นอ่ะ มันไปแต่ละขั้นละขั้นของจิตอ่ะ มันจนกระทั่งเราพบอ่ะพบแล้ววันหนึ่งอ่ะไปอยู่ที่เลิฟโบ๊ทอ่ะ คุณธรรมเนี่ย มันคือตัวแรกเลยนะเราไม่ตัดสินเรานิ่งมากอยู่ที่นั่นมันนิ่งมากไม่ตัดสินอะไรเลยใครจะดีไม่ดีใครจะสุขหรือไม่สุขใครจะเป็นยังไงเราไม่ตัดสินอะไรแล้วคุณธรรมมันชัดเจนมากคุณธรรมมันคือจิตตัวแรกของมนุษย์ไม่ตัดสินดีชั่วขาวดำไม่มี สุดท้ายมาเราเข้าใจ แล้วเราอยาก มีความสุขกับหมอเราเหนื่อยก็มีความสุขอะเหนื่อยกับการสร้าง มันมีกำลังใจ อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความรักอยากให้ทุกคนรู้จักตัวเองพัฒนาตัวเองให้มันเบ่งบาน นี่เดินทางไปทั่วโลกไปเหนือใต้อีสานไปเมืองนอกไปอะไรก็ไปอยู่อเมริกาก็ไปสอนพระสอนชี
เนี่ยในขณะที่ฟังเนี่ยครับรู้สึกถึงลมหายใจคำพูดมาละไม่ตีความ
มันอยู่ข้างในไง
อยู่ที่นี่ตลอด
ก็คือรับรู้เฉย
รับรู้จากข้างใน
เอารู้สึกจากข้างในแล้ววันหนึ่งมันจะเก็ตขึ้นมาถ้าเราไปรู้อ๋อเข้าใจที่มาพูดแล้วเข้าใจที่พูดอันนี้มันก็ไม่ใช่
ๆรู้เฉย
มันจะ
ฟังก็ไปเรื่อย
คำว่าวิมุตติเนี่ยมันไม่สามารถจะบอกกับใครมันอยู่ข้างใน
มันตีเป็นภาษาอะไรก็ไม่ได้ฟังอย่างเดียวฟังฟังฟังจนมันวันหนึ่งเต็มที่เหมือนเรารดน้ำต้นไม้เราก็มีหน้าที่รดน้ำพรวนดิน รดจนมันเต็มที่ต้นไม้มันโตของมันเองจิตเราก็จะเข้าของมันเอง
มันอยู่ดีอยู่มัน ความสุขแหละมันเป็นธรรมชาติที่ มันคือจิตตัวหนึ่งที่มันมีความสุขแล้วมันก็จะจิตตัวนี้มันออกมาเรื่อยๆมันก็จะสตองความสุขมันสตองมันก็จะวิ่งบ่อย ความเหงาที่มันไม่สตองมันก็ไม่ ถ้าเรามันไม่สตรองพอเราไปรู้สึกมันบ่อยๆมันก็วิ่งออกมาบ่อยจิตตัวไหนที่มันชำนาญอ่ะคือจิตตัวโกรธชำนาญก็ออกมาบ่อย จิตแห่งความสุขมันชำนาญมันก็ออกมาบ่อยจิตแห่งความรักที่มันชำนาญมันก็ออกมาบ่อยเพราะฉะนั้นเราจงพยายามที่จะอยู่กับความสุขให้มันสตรองมากขึ้นและความสุขตัวนั้นมันต้องเป็นความสุขอย่างวิมุตติสุข มันบอกใครไม่ได้หรอกเราสุขอยู่ข้างในแล้วเราก็เบ่งบานมันออกมา ทุกอย่างเราเก็บไม่ได้แต่เนี่ยเหมือนเก็บอะเก็บขยะเนี่ย สั่งสมเอาไว้ข้างในแล้วไม่ปิปากไม่บอกใครอะ
ยากไหม
ทุกข์อยู่คนเดียวอะ
คุณหมอคิด คุณหมอก็ใช้ความคิดอยู่ตลอด
ทุกข์อยู่คนเดียวอะ
ใช่ไหม
คุณหมอก็ยังคิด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 
ไม่คิด คิดแล้วเก็บป่ะ
เขาบอกว่าคิดคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่เจอ
คิดแล้วเก็บป่ะ
<laughs> ถ้าหยุดคิดเมื่อไหร่ถึงจะเจอ ยิ่งคิดยิ่งหามันก็ไม่เจอมันไม่มี <laughs> มันไม่ใช่ความจริง
มันก็
หมอไม่ต้องคิดเยอะ
อ่า
หมอแค่รักตัวเองให้มากขึ้นมีความสุขกับตัวเองให้มากขึ้นและพยายามที่จะเห็นคุณค่าของโซของชีวิตเราแล้วเราพยายามที่จะให้มันรู้สึกเบ่งบานขึ้นมาแล้ว มาถึงบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยที่6 ไร่อ่ะมันจะเป็นที่ที่ ทำให้เรามีความสุขมีความอิสระแล้วอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นหรืออยากจะทำอะไรเพื่อสอนคนรุ่นหลังก็ยังได้ ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดครับ
พยายามอยู่กับข้างในของเราเข้าไปเรียนรู้กายานครของเราก่อน เข้าไปเรียนรู้กายานครของเรา
ไม่แปลกที่ว่าเรา ทำไมเราร้อน
ร้อนก็มันอารมณ์เราอ่ะมันเป็นตัวหนึ่งน่ะที่ร้อนอ่ะ
อยู่
<laughs> ธาตุไฟ
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้มันออกมา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
มันก็เผาไหม้
อ้าวแล้
<laughs>
ไม่มันปกติมันก็
วการจะดับตัวนี้ทำไง
ก็รู้ครับ
ทำงานข้างนอกได้
ฮะ
รู้
ต้องรู้
อยู่ไปไหนไปไหนได้หมายถึงว่า
รู้ว่ามันโกรธ
รู้ก่อน
รู้ว่ามันร้อนก็รู้รู้ก็จบรู้ก็จบ
แบบ ทำงานข้างนอกบ้าน
รู้ก็จบทิ้งเลย
มันชัดเจน
เข้ามาในบ้าน
รู้ก็
รู้ก็ทิ้งรู้ก็ทิ้งไป
ไม่ใช่ ถามว่าเมื่อก่อนก็ร้อนเหมือนกันแต่
รู้เขาแค่รู้
หมอ
ตอนนี้มันชัดเจนกว่าตอนนี้มันเห็นชัดเจนกว่าเมื่อก่อนร้อนเท่านี้เรายังทนได้แต่ตอนนี้เราไม่ทน เพราะว่าอะไรเราชัดเจนกว่าจิตวิญญาณมันละเอียดกว่า
หมอทีนี้หมอรู้ว่าหมอร้อนทิ้งเลยอ๋อร้อนเหรอทิ้งเหรอคะ
มันเป็นลักษณะแบบ
อินน่ะ
ลอง
นั้น
อิน
ทำสิ
อิน
อย่าไปอิน อย่าไปอินกับเรื่องต่างๆ
อย่าไปเก็บ
ก็มันร้อนจริงนะมันทำ
ลองดู
พอร้อนปุ๊บก็ไปหาแล้วร้อนเพราะอะไรนะทำไมถึงร้อนต้องมีอะไรร้อนเอาล่ะ
เดี๋ยว ตัวแรกเลยที่หมอคือหมอเป็นคนที่อ่อนแอนะ แล้วพอคิดว่าตัวเองป่วยตัวเองก็ยิ่งอ่อนแอนะ
ผมว่าเป็นปกติของโลกเพราะคุณหมอเรียนมาเยอะแล้วไอการเรียนของคุณหมอเนี่ยมันเป็นการ ของโลกทั้งนั้นเลยมันเป็นวิทยามันเป็นนั่นทั้งหมดเลยพอมาเจอไอ้เรื่องจิตวิญญาณที่มันไม่ใช่ความคิดเนี่ยมันผิดวิสัยอย่างแรง
หาเหตุผล
มันผิดกับความเป็นปกติของเขา อืม ส่วนมากก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับใช้ความคิดคุณหมอใช้ความคิดเพราะว่าคุณหมอเรียนทางด้านนี้มาโดยตรง
ม้าไม่เอาเลยนะความคิดคิดไม่เป็นเลยนะ แล้วทำอะไรได้ความรู้สึก
ม้าคิดไม่ได้
คิดอะไรไม่ได้เลย
ม้าไม่คิดเลย
<laughs> คิดไม่ได้ด้วย
แต่ก่อนจะถึงขนาดเขาก็
ใช้แต่ความรู้สึก
ครับ
รู้สึกว่าจะเข้ากรุงเทพก็เข้าแล้วรู้ด้วยว่ามันจะต้องมีงานมีงานมีงานค้ำแต่งานทุกวันทุกวันทุกวัน มัวแต่คิดก็ไม่ได้ อะไรเลย เพราะม้าถึงได้บอกว่าอยู่กับม้านะไม่ต้องคิดอะไรให้รู้สึกมีความสุขเป็นหนึ่งเดียวกับม้าซึมซับม้าม้ามีอะไรก็มีเหมือนม้านะ ม้าถึงบอกไม่ได้เป็นอาจารย์ใครไม่มีลูกศิษย์เราอยู่กันด้วยความรักอยู่กันด้วยความสุขอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
อะไรไม่ได้โกรธใครเลยไม่
ไม่โกรธทำไมด่าไม่ด่าโกรธไม่โกรธแต่มันเป็นอารมณ์มันไม่ใช่ตัวตน เป็นอารมณ์คือเรื่องกิริยาจิต คำว่ากิริยาจิตเลย ด่าหมอก็ได้แต่ไม่ด่าทำไม ถ้ามันไม่มีข้อมูลที่มันเป็นอารมณ์แล้วด่าเพื่ออะไรเพื่อกระเทาะเพื่อด่าเพื่อให้จิตมัน
ตื่น
มีหมดตื่น
กระแทกจิต
กระแทกจิตเรียกกระแทกจิต
แต่เขาไม่ได้มีอารมณ์ที่จะโกรธเคืองจริงๆจังๆนะไม่มี
ไม่มีอารมณ์ ไม่ มีอารมณ์ที่จะต้องไปเป็นอย่างนั้นเขาเรียกกิริยา
มีเจตกิริยาไม่มีกรรม
กิริยา มีความสุขนะหมอยิ่งคุยอย่างเงี้ยมันยิ่งมีความสุข มันยิ่งมีความสุขเพราะอะไรเพราะจิตอีกฝั่งนั้นมันซึมซับได้แล้ว ตอนแรกๆมันจะอึดอัดนะคุยกับหมอนะ มันจะอึดอัดไม่อยากคุยหมอก็ไปแต่คิดคิดคิดแต่ตอนนี้ความคิดมันลดลงข้อมูลที่เราส่งไปมันเริ่มซับได้ <laughs>
น่าเปลี่ยนนะครับ
เนาะน่ะอย่าไปคิดนะ
น่าไปคิดอะไรใหม่
เนี่ยมองหาความคิดแล้ว
เริ่มจะวนหากลับที่เดิมอีกแล้ว
มาอยู่นี่อยู่ ถ้ามันมานี่ก็มานี่แคบอย่างเงี้ยแบ่งเบนมันให้มาทวนกระแสมาใช้ใจ ที่ผ่านมาเราใช้แต่สมองนี่ทวนกระแสใช้ใจเพื่อให้ใจเรามีความสุขขึ้นเราคอนเน็กกับเขาบ่อยๆเขาก็รู้สึกตื่นขึ้น เดี๋ยวก็มีความสุข
อันนี้เราเชื่อมจิตของแท้เนี่ยรู้สึกถึงเขาบ่อยๆพอรู้สึกถึงเขาวันความคิดมันก็ถูกตัด
ก็เหมือนเราต้องดูจิตอยู่ตลอดเวลาคือ เอาง่ายๆคือที่ผมเรียนมาก็คือแบบมีสติอ่ะ คือใช้สติ
แต่ไม่ต้องไปเพ่งเล็งไงไม่ต้องไป
ไม่ต้อง
มีสติตลอดอะไรเงี้ยรู้ตัว
เพ่งเขาเหนื่อย
อย่าบังคับมันนะอย่าบังคับ
ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละเขาก็เหนื่อย
มัน อย่ากดดันมันมันไม่ชอบ
ไม่บังคับไม่บังคับมันจะรู้ได้ไงครับมันก็เราเหมือนกับเราก็คิด
โอ้ย
คิดไปเรื่อยๆเราไม่รู้ตัว
รู้สึกไม่ได้เพ่งมัน
อย่ากดดันอย่ากดดัน
รู้สึก การที่คุณหมอรู้สึกแต่ละขณะเนี่ยมัน
กดดันนี่เป็นอัตตาทันทีเลยนะ
ทำให้คุณหมอหลุดออกจากความคิด พอรู้สึกถึงความรู้สึกลมหายใจหรือรู้สึกถึงตัวเนี้ยความคิดคุณหมอจะไม่มี มันจะมารู้สึกแทน มันจะมารู้สึกแทน
มันก็เหมือนเรามีสมาธิมีสติ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่หมออย่าไปทำนะ ถ้าหมอทำทีไรหมอเอาสมองไปทำทุกที
หมายถึงว่าไม่
เออใช่
เลย
<laughs> แค่รู้สึก
ต้องไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแค่เหมือน
สบายสบายอยากเดินไปชมไม้ก็ชมชมนกชมไม้ก็ได้อยากทำอะไรก็ทำตามความรู้สึกมันก็รีแลกซ์ไปเรื่อยๆ
นะคุณ
ถ้ามันอยู่ตรงนี้มากๆเนี่ยเดี๋ยวมันตึง
คือเรื่องของเรื่องคือไม่ให้คิด
อืม แต่บางพอ
แต่ห้ามมันไม่ได้นะ
ห้ามมันไม่ได้
แต่คนเราเวลาจะทำงานมันต้องคิดไหม
ห้ามมันไม่ได้
ก็คนละโลกคนละเรื่องส่วน
มัน หมอทำมาเยอะแล้วงานโลกอ่ะหมอทำมาเยอะแล้ว
เออแต่แบบ เรา
แล้วต่อไปนี้นะหมอถ้าเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกเราแล้วเราจะเข้มแข็งเข้มแข็ง strong strong แล้วมันจะ อะไรก็จะดีขึ้น หมอขาดความเข้มแข็ง
เข้มแข็งทางจิตวิญญาณนะครับไม่ใช่เข้มแข็งทางโลก <laughs> เข้มแข็งทางจิต